และเงือกสมิหลา Songkhla FC
ครับเจ้าบ้านว่าวันนี้มีใครกันบ้างครับเอาละครับผู้รักษาประตูครับเป็นทางด้านของ จารุเดชละหมุดครับ แล้วก็วันนี้3แนวรับครับมีอับดุลนาฟิดลีบูครับแล้วก็ทางด้านของอาทิตย์พรหมขันธ์แล้วก็ทางด้านของ วิกตอร์คาปินันครับ ส่วนกองกลางวันนี้ครับใส่มามีทางด้านของ ซวยมีรอหมานครับโนโต้บุญตะวันแล้วก็บัสซีสันเหรินครับ กองกลางตัวนำเกมครับเป็นทางด้านของ อันวาอาลีมามะแล้วก็ทางด้านของชานุกรศรีรักษ์กัปตันทีมครับ แล้วก็แดนหน้า2คนวันนี้ครับเป็นทันพิสิทธิ์เหมบันดันจะยืนจับคู่กับทางด้านของเอเคเน่ครับหรือวิกตอร์เอเคเน่ และนี่ครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนครับไดกิฮิกุชิกับการกลับมาอีกครั้ง ใน รังเงือกสมิลาครับเป็นหนที่2ของเขานี่ครับ ถ้าดูจากแผนแล้ว
ด้านของคุณณัฐวุฒิแสงแป้นนั่นเองฮะเป็นผู้ตัดสินที่1ในวันนี้ฮะ
ครับเอาละครับเขี่ยลูกเริ่มเล่นแล้วครับสำหรับทัพเงือกสมิลา
ระดับตำนานด้วยนะครับสำหรับชานุกรอยู่กับ Songkhla FC ตั้งแต่ปี 2018 แล้วฮะเอาครับมาที่จังหวะนี้ครับน้องกัส
ครับ ขึ้นมาทางซ้ายครับ แล้วล้อเข้ามาจังหวะนี้ได้เปิด เอาละครับบอลถึงทันพิสิทธิ์แทงช่องนี้ให้ซอยมีครับซอยมีปาดเข้าในแล้วได้ยิงเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โห ครับเป็นประตูแรกครับใครครับน้องกัสครับ
เป็นน่าจะเป็นทางด้านของ
อันวาไหมครับ
อันวาหรือเปล่าครับโอ้โหในจอมองไม่ค่อยชัดเลยครับพี่
ครับ
เป็นอันวาครับ
ครับเป็นทางด้านของอันวาอาลีมามะนะครับ
โอ้โหที่
ก็เป็นอีกหนึ่งห้องเครื่องหรือ wonder kid ของปัตตานี FC เมื่อซีซั่นที่แล้วครับเป็นแข้งชาวจังหวัดยะลานั่นเองครับ ก็เบิกสกอร์แรกอย่างรวดเร็วครับตั้งแต่ในช่วงของ5นาทีแรกเท่านั้นครับ
ครับ
อันวาอาริมามะครับ
จะเปลี่ยนทางครับจารุเดชยังไหวพริบดีอยู่ครับ
ใช่ครับ โอ้ออกบอเอาแล้วครับแล้วบัสลีหลุดมาด้วยเดียวๆ
เอ้าแล้วขึ้นมาไปชนกันเองครับ บัสลี ล็อกก่อนครับ
บัสลีครับบัสลียิงโอ้โหลูกนี้ครับ2-0ครับเป็น
ได้ยิงโอ้ ย เรียบเป็นบัสลีสันเหรินครับ เรียบล้านครับพี่
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ โอ้โห
โอ้มาน้อยแต่ว่า
มานะ
มานะแล้วก็ 100% ด้วยฮะ
ครับ
โอ้ลูกนี้ครับแนวรับของทางฝั่งผู้มาเยือน Phatthalung FC ไปชนกันเองครับน้องกัน
เรียกว่าเป็นโอกาสบุกครั้งที่2ก็ว่าได้นะที่แบบเป็นแนวหวังผลได้ของสงขลาครับ
ใช่ครับ ครับผม
โอ้โหบุก2ครั้งเป็น2ประตูเลยครับ โอ้โห
มันมีข้อแม้ตรงที่ว่า ต้องได้2สกอร์แล้วก็ต้องห้ามเสียประตูเพิ่มด้วยนะ
ใช่ครับ
เอาครับมาดูจังหวะนี้ธรรมยุทธเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วผู้ตัดสินบอกจุดโทษเลยฮะ
เอาแล้วจุดโทษเลยครับ โอ้โหไปนี่แหละครับ
ใช่ครับ
ยังเป็นตำแหน่งที่มีปัญหาตลอดเลยครับ
ใช่ครับเป็นตรงจุดนั้นเลยฮะแล้วไปเป็นซูไฮมีเหมือนพยายามไปใช้แขนลังไว้นะฮะ โอ้โหแล้วตรงนั้นเป็นมุมของแฟนบอลผู้มาเยือนด้วยสิ
ชาน ผู้ตัดสินให้สัญญาณครับโจนาธานวิ่งมาจังหวะนี้ยิงโอ้โห้
โอ
มายิงเสยคานเอาเลยครับ
ยครับ เลือกมุมบนเลยครับสำหรับทางด้านของโจนาธานเบอร์นาโดครับก็ยิงให้
พัทลุง ครับ
Phatthalung FC ครับไล่ Songkhla FC มาเป็น1-2แล้ว
ครับคือพุ่งเนี่ยถูกทางแล้วครับแต่ว่าโอ้โหบอลสูงเลยครับ
นี่ครับ ใช่ครับก็ต้องชมด้วยว่าเจ้าตัวนี่ยิงน้ำหนักดีทิศทางได้นะครับแล้วก็
คือ ใช่ครับ จารุเดชไม่มีปัญหาครับเอาเลยครับจะสวนได้หรือเปล่าจารุเดชวางไปแล้ว
มาแม่นด้วยครับ
ได้ด้วยครับ เอาเลยครับบัสลี
ฝั่งขวา บัสลีครับ
ได้ เลี้ยงจี้บัสลีล็อกเข้าในได้ยิงเรียบร้อยครับ
บัสลีเปลี่ยน speed แล้วยิงโอ้โหลูกนี้ครับเหลือกินเหลือใช้จริงๆครับสำหรับบัสลีสันเหลินนะ
มา นี่เด็กอายุเท่าไหร่ครับพี่ครับ
นี้ยังอยู่ในช่วง U21 อยู่เลยครับสำหรับบัสลีสันเหลินนะ
จริงหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
โอ้นี่คือ้พี่ชายของอิกซ์ลัส
โอ ใช่ครับ
มา
โอ้โหลูกนี้ครับหมดสิทธิ์จริงๆนะแต่ละลูกที่ทางด้านพิทักษ์พงษ์โดนไปนะ
ครับคือหมดสิทธิ์อะนะครับงามติ๋งติ๋งติ๋งครับพี่
ใช่ครับ
ก็กลับสู่ช่วงเวลาพัทลุงอีกครั้งครับ
ครับ ปานเทพให้มาที่เนโต้แล้วโอ้โหลูกนี้ครับปล่อยให้ผ่านไปได้มิซาด้าเปิดไปแล้วยิงครับยังไม่ผ่านจารุเดชแล้วโอ้โหโจนาธานครับแล้วธงว่าไงครับ
โอ้ มิสอาด้า โอ้เซฟครับจารุเดช ไม่ไหวครับโอ้โห
โจนาธานเบอร์นาโดครับบวกสกอร์ที่2เช่นเดียวกันครับ
โอ้แล้วยังไงครับเนี่ย
นี่ครับลูกนี้
ไม่น่าจะ ล้ำหรือเปล่า
ไม่ล้ำครับลูกนี้ ผู้ตัดสินบอกไม่ล้ำก็เป็นโจนาธานเบอร์นาโดครับ
โอ้เกมวันนี้
นี่ครับ
จะจบยังไงครับเนี่ย
ใช่ครับ5สกอร์ไปแล้วครับ
มา
ซีซั่นที่แล้วก็ยังสิงห์หาดใหญ่ยูไนเต็ดครับ
ใช่ครับ
ครับแล้วเคลียร์ลูกนี้ยังไม่ขาดมาเนโต้
ไม่ขาดครับเนโต้ได้อยู่เนโต้ล็อกโอ้โหดูครับประสบการณ์ยกจังหวะนี้
เนโต้ครับลูกนี้ครับ เนโต้ คอร์สไปแล้วได้โคกแล้วครับ
เข้าใกล้ได้โม เรียบร้อยครับ3-3ครับ
โอ้โหเป็นประตูตีเสมอค้รับของใครครับน่าจะเป็นธรรมยุทธ์นะ
โอ น่าจะเป็น นี่แหละครับหมายเลข10หรือเปล่าครับธรรมยุทธ์หรือเปล่าครับโอ้ได้โขก
ครับ โอ้โหลูกนี้ครับไป จุดเดิมเลยฮะ
ใช่ครับโอ้โหโขกย้อนจารุเดชครับ
โอ้โหลูกนี้ครับ พัทลุงกลับเข้าสู่เกมอย่างเต็มตัวครับผู้เล่นตัวที่มีความสดความเร็ว
ความพร้อมกว่า
ความพร้อมลงมานะฮะ
เอาเลยครับ
ทั้งพานุวัฒน์ขุนเพชรรวมไปถึงโดมเดชานะฮะ เอาครับคอร์สมาครับแล้วถึงด้วยไม่ล้ำหน้าคาปินันลูกนี้เอาแล้ว
เอาแล้ว เอายิงเข้าไปเลยครับ โอ
เป็นใครครับ
้
นี่ครับเป็นกองหลังจอมทำประตูครับ
โอ้ ใครครับ
วิกเตอร์คาปินัน
โอ้ยนี่คือนาทีคนไม่ดีครับนาทีบาปครับยอบ
ได้ นาทีบาปครับลูกนี้ไม่ล้ำหน้าครับแล้วก็จิ้มไปแล้วโอ้โหลูกนี้ครับ
ไปลอดขาครับ
โอ้โหหลุดซองครับสำหรับทางฝั่งของพิทักษ์พงษ์จันอ่วมครับ
โอ้โหไปพลาดง่ายๆเลยครับพี่ทักพงศ์
โอ้โห
คือหยอดไปเนี่ยเรียกได้ว่าแนวรับของพัทลุงครับยอบ
ครับ
แทบจะขาตายหมดเลยครับพอบอลไปถึงวิกเตอร์คาบินันเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โหเหลือเชื่อครับ
ใช่ครับ ใช่ครับก็เหมือนคาปินันเนี่ยพยายามที่จะสุดเหยียดแล้วนะเจ้าตัว
ครับผม
เหมือนจะกึ่งยิงกึ่งผ่านไปนะฮะ
ครับ
สุดท้ายก็พิทักษ์พงษ์จันอ่วมครับก็รับหลุดซอง
โอ
เข้าโกไป
้ สิงคโปร์เลยครับพิทักษ์พงศ์ลอดช่องครับ7 ประตูครับยอบเกมนี้
<laughs> ใช่ครับ คือยิงกันไป รวมกัน7ประตูครับแล้วผ
ในที่สุดครับยอบยังไงครับ
ู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันนะครับเป็นทางฝั่งของ Songkhla FC ครับ
ครับ
เปิดบ้านเอาชนะ Phatthalung FC ไปได้ด้วยสกอร์4-3ครับ
โอ้โห